เฮ้ย
เจอ backdrop แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เจอ backdrop แล้ว
อ่า
เขาเรียก airdrop ไม่ใช่เหรอ
เข้าไปเอา
เจอ backdrop ไปถ่ายรูปที่ไหนอะ
ไอ้นี่เรื่องจริงปะเนี่ยดูแล้วดูแล้วไม่ใช่นี่นะ
เออไม่ใช่ Free Fire แน่เลย
ไอ้นี่ก็ไม่บอกพี่
เจอเจอ backdrop แล้ว
ไม่ยอมบอก
นี่ไปถ่ายรูปแต่งงานเหรอเนี่ย
AirDrop อะ
เขาเรียก airdrop
เจอ airdrop แล้วเข้าไปเลยเอาอาวุธเอาอาวุธ
ไอพี่เนี่ยแหละ อันนี้แน่เลย
เฮ้ย เองใช่ไหมที่พิมพ์ท้าทายพี่สองคน
อ่าเฮ้ย
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันครับผมไม่ได้พิมพ์จริงๆน้องมันแย่งมาไป
จะแย่งได้ไงโทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ผมเองแต่ว่าน้องมันแย่งเอาไปพิมพ์
ใช่หรือเปล่า
จริงๆครับจริงๆจริงๆไม่ไม่เก่งไม่เฮ้ยพี่โอ้โหพี่เข้าใจผิดจริงๆ
ฮะเก่งนะเหรอฮะพิมพ์เก่งเหรอพิมพ์พิมพ์เก่งเหรอ ฮะ พิมพ์เก่งเหรอ ฮะ
เฮ้ยตั๊กพี่มีเรื่องแล้ว
ใช่ไหมฮะ
พี่มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
ฮะ ฮะพิมพ์เหรอ
พี่พี่ไม่
เล่นเลยพี่
ฮะ
ไม่เอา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 
เอาเลย
ฮะ
อย่าเดี๋ยวมีเรื่องกูบอกแล้ว บอกแล้วเดี๋ยวมีเรื่องอืม
เฮ้ยโหหืม หืม
พี่อย่าพอแล้วพี่ พี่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  พี่ผมขอโทษผมขอโทษพี่เข้าใจผิดอ่ะ พี่เข้าใจผิดเข้าใจผิด
ฮะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่พี่ระวังระวังพี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ผมไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไม่มาเที่ยวเลยนะพี่อ่ะ
ผมไม่ได้นวดแผนโบราณพี่
ตั้งแต่รายการเยอะนี่เอาใหญ่แล้ว
พี่ผมไม่ได้พิมพ์
เหมือนเดิมป่ะวันนี้เพื่อนไม่มาเหรอ
ไม่ไม่ใช่เพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่เนี่ย
โอ้โห
ใหญ่โตเหรอ
ไม่ได้เอามาเหรอ
เออ
เอาพี่เอา
จัดการดิจัดการดิ
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้พิมพ์จริงๆน้องมันพิมพ์พี่น้องพิมพ์โอ้ยพี่โอ้ย
เก่งเหรอเก่งกับพิมพ์เหรอ
พี่ผมไม่เก่งพี่ผมขอโทษ
ฮะ ฮะ
พี่ผมไหว้ผมไหว้ผมไหว้ผมโอ้ยโอ้
ฮะ ไหวแล้ว ไงฮะอะไรเหรอ
โอ้พี่
ฮะอะไรนักเลงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตักตักไม่มีเรื่องตัก
นักเลงเหรอ ฮะนักเลงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเว้ย
โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อนกู
กูจะบอกให้ด้วยเว้ย
เอาเลย
ทำไม
ถ้าเกิดมันจะตายต้องตายด้วยมือของกูเอง
โอ้ย มึงจะทำด้วยมือมึงเอง
อืม
ได้
ถ้าเกิดมันจะตายต้องตายด้วยมือของกู
อ้าวโอเค
โอ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เฮ้ยไอ้ตั๊กพี่พี่นะ โอ้ยอะไรอีกวะ มึงจะตีอะไรตรงไหนกู เอ้ย เฮ้ยใครห้ามให้ไอ้นี่บ้าๆบอๆด้วย ไม่รู้มันจะจบยังไง เอ้ยเอาแล้ว อะไรของมันเนี่ยหมาอยู่นู่น อืม โอ้ย มันไม่เจ็บอะไรแต่มันรำคาญ เอ้า เอ้ย กูกูกูลาออกจากแก๊งพวกมึง กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แก๊งพวกมึง มึงไม่ให้โอกาสกูมั้งเลย เอาแล้วกูผิดตัวได้
เฮ้ยเฮ้ยให้โอกาสเขาบ้างเอาละ
เออได้แล้วเอา
กัน
โอ้ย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 พี่นุ้ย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 
ไม่ต้องเลย
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
กูบ้างกูบ้าง ไม่ต้องโอ้ยไม่ต้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย พี่นุ้ยพี่นุ้ย
อ่ะเป็นไงพูดใต้คำเดียวพูดพูดใต้คำเดียวว่า
อร่อยจังหู
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.